ข้อ หก มีรูปสามเหลี่ยมมาให้ ให้ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามลักษณะของด้าน รูปสามเหลี่ยมมีสามด้าน หนึ่ง สอง สาม มีสัญลักษณ์กำกับด้านอยู่สองด้าน เป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกัน แสดงว่าด้านสองด้านนี้มีความยาวเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เราเรียกว่า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อ หก ตอบ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ